สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็มาเจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้นะคะ วันนี้สาระภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่าโอเค ขออนุญาต share screen นะคะ วันนี้บทเรียนออนไลน์ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็จะเป็นบทเรียนออนไลน์นะคะ ในหัวข้อเรื่องการเขียนสรุปเรื่องนั่นเองนะคะ การเขียนสรุปเรื่องคืออะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวไปดูความหมายกันนะ นะคะขอปรับสไลด์นิดนึงให้มันเหมาะสมนะอ่าบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ จะเป็นบทเรียนออนไลน์เรื่องการเขียนสรุปเรื่อง ซึ่งจัดอยู่ในสาระที่สองนะคะ ของสาระภาษาไทยนะคะ การเขียนสรุปเรื่องคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลยนะ การเขียนสรุปเรื่องก็คือการเขียนสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่ได้จากการอ่าน การฟังหรือการดูก็ได้ค่ะ แล้วเรานำเรื่องนั้นเอามาเขียนสรุปด้วยภาษาของตนเองสั้นๆนะคะ ให้ได้ใจความตลอดจนสามารถที่จะวิเคราะห์เกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนสรุปเรื่อง ทีนี้เราไปดูขั้นตอนและหลักในการเขียนสรุปเรื่องกันเลยนะคะ ว่าการเขียนสรุปเรื่องนั้นนะคะ มีหลักข้อปฏิบัติอย่างไรบ้าง อันนี้คุณครูรวบรวมมาแบบเอาแบบสั้นๆนะลูกนะ ไม่ได้เอาแบบเยอะๆเนาะอ่าข้อหนึ่งนะคะก็คือเมื่อเราเลือกเรื่องที่จะอ่านแล้วนะคะ เราจะทำยังไง เราก็ต้องนำเรื่องนั้นมาอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาของเรื่องนะคะ อ่านเนื้อหาให้จบเลยนะคะ จะได้รู้ว่าเนื้อหาของเรื่องนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสองให้เราทำการวิเคราะห์เนื้อหาของเรื่องนะคะ ว่าเรื่องนั้นนะคะมีใจความนะที่เป็นใจความสำคัญอะไรบ้างที่ปรากฏนะคะ ผู้แต่งต้องการสื่อความหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไร ให้เราวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการอ่านนะคะ ข้อสามให้เราทำการเขียนลงมือเขียนเมื่ออ่านแล้วทำความเข้าใจวิเคราะห์เนื้อหาของเรื่องแล้ว ให้เรานำเรื่องที่ได้จากการอ่านนั้น เอามาเขียนสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านนะลูกนะ เป็นภาษาของตนเอง ลักษณะของการเขียนนำเสนอ จะนำเสนอในรูปแบบของโครงเรื่องก็คือสรุปเป็นแผนภาพโครงเรื่องก็ได้ หรือจะสรุปเป็นลักษณะของความเรียงก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะนอกจากว่าเราอ่านเรื่องแล้วเราสรุปเรื่องได้แล้วนะคะ ยังไม่พอนะ เราต้องสามารถวิเคราะห์เนื้อหาของเรื่องที่ได้จากการอ่านด้วย โดยการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องว่าเหตุใดนะคะ สมมติว่าเราอ่านเป็นลักษณะของเรื่องสั้นใช่ไหมคะ ก็ต้องมีตัวละครใช่ไหม เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ ลักษณะของตัวละครอ่าของเรื่องนี้เหตุใดจึงผลอ่าจึงทำเช่นนั้นนะคะสิ่งใดจึงเป็นแรงจูงใจที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ของการกระทำนั้นแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือการแสดงความคิดเห็นนะร่วมด้วยเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องที่เราอ่านนั่นเองนะคะ เด็กๆจะต้องสามารถวิเคราะห์ แล้วก็เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาได้ ตั้งครูถามก็ต้องตอบให้มันได้นะคะ แล้วก็ในการเขียนสรุปเรื่องนั้นเด็กๆจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดได้ใจความลูกใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ใช้คำวกไปเวียนมาใช้คำที่สั้นกระทัดรัดแล้วก็กระชับรัดกุมนะคะก็จะทำให้ผู้อ่านนั้นสามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาของเรื่องที่เราเขียนสรุปเรื่องได้อย่างเข้าใจแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เราไปดูตัวอย่างของการเขียนสรุปเรื่องกันเลยนะคะการเขียนสรุปเรื่องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะมีตัวอย่างอย่างไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของเรื่องกล้วยตานีนะคะ กล้วยตานีคืออะไรกล้วยตานีตรงนี้นะคะคุณครูตัดบทความตรงนี้มาจากเรื่องกัทลีตานีนะคะในบทเรียนภาษาพาทีนะลูกนะอยู่ท้ายบทนะเรื่องกัทนีตาลีเรื่องกล้วยตานีนั่นเองนะคะว่าเป็นบทความสั้นๆตรงนี้นะคะความยาวหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ คุณครูก็เอามาสรุปได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ได้ใจความว่าดังนี้นะคะกล้วยตานีมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียและนำมาปลูกในประเทศไทยในสมัยสุโขทัยใบตองของกล้วยตานีนั้นนะคะจะเป็นใบตองที่มีขนาดเล็กๆสั้นๆดังนั้นประโยชน์ใช้สอยก็ค่อนข้างน้อยนะคะดังนั้นใบตองของกล้วยตานีนะคะก็มีความเชื่อว่าเราจะต้องมีการเจียนเอาแต่ใบตองของกล้วยตานีเท่านั้นนะไม่เอาก้านของมันเข้ามาในบ้านเพราะถ้าเราทำใบตองของอะไรคะทำก้านของใบตองของกล้วยตานีนั้นหักหรือนำเข้าบ้านมาแล้วนะคะจะถือว่าเป็นลางร้ายนะคะคนในบ้านอาจจะตายในไม่ช้านะคะหรือจะมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยตานีด้วยนะคะว่าในกล้วยตานีนั้นจะมีผีนางตานีนั้นสิงอยู่นะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะอะไรคะพิสูจน์ได้ว่ากล้วยตานีนั้นนะคะมีผีจริงหรือเปล่านะคะก็เป็นสิ่งลี้ลับที่เรายังไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านบทความเรื่องกล้วยตานีนะคะมาให้เด็กๆได้ดูนะคะเราก็จะอะไรคะได้รับความรู้เกี่ยวกับบทความเรื่องนี้นะคะในเรื่องของตำนานของกล้วยตานีนั่นเองนะคะสำหรับบทเรียนนะคะที่เป็นบทเรียนออนไลน์นะคะบทนี้เนาะเรื่องกล้วยตานีก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเราจะนำบทความที่ได้จากการอ่านนะคะเอามาเขียนสรุปด้วยภาษาของตนเองสั้นๆไม่ต้องเอายืดยาวนะลูกนะเอาตามความเข้าใจเอากลุ่มก้อนของข้อมูลสำคัญเท่านั้นเอามาเขียนก็เนื้อหาในกิจกรรมในวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปเขียนสรุปสาระสำคัญนะคะที่เป็นลักษณะของการเขียนสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านมาคนละหนึ่งเรื่องนะคะเขียนมาคนละหนึ่งเรื่องนะโดยให้เด็กๆนะคะ เลือกเรื่องที่มีความน่าสนใจเป็นเรื่องที่มีประโยชน์หรือว่าเป็นเกร็ดความรู้ก็ได้นะคะเลือกมาคนละหนึ่งเรื่องเนาะอาจจะเป็นข่าวหรือว่าบทความที่น่าสนใจก็ได้ค่ะแล้วก็นำเสนอแล้วก็อัพส่งคุณครูประมาณนี้นะคะ งานในวันนี้นะคะขอเป็นลักษณะของใบงานนะคะทำให้เรียบร้อยตกแต่งระบายสีให้สวยงามแล้วก็อัพงานส่งให้คุณครูเนาะเป็นงานชิ้นแรกสำหรับภาคเรียนที่สองนะคะของปีการศึกษาสองห้าหกสี่นะเด็กๆทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้ามาคุณครูจะได้ทำคะแนนให้ได้นะคะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเรื่องของการเขียนสรุปเรื่องจากการอ่านนะคะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ทำงานแล้วก็ทำส่งคุณครูนะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ